คลิปนี้เป็นคลิปเฉพาะกิจครับ เนื่องจากตอนนี้คุณดอมสตูดิโอกำลังจะลงคลิปแล้ว แล้วก็มีหลายครั้งที่ผมคิดแบบอยากจะ react สดๆ แบบคลิปสดๆของดอมสตูดิโอนะ ซึ่งทางนี้ทันเวลาพอดีเลย <laughs> เบยเราก็จะรอคู่ดาว เอ้ยเขาดาวกันนะ รอยาวๆครับผมเอ่มข้ามไปตอนใกล้หมดเวลาเลยดีกว่าเนาะ เดี๋ยวทุกคนจะรอนาน มาแล้วครับทุกคน ยี่สิบวิสุดท้าย เดี๋ยวพวกเราจะมาเขาดาวยี่สิบวิสุดท้ายพร้อมๆกันกันเลยนะ เมื่อกี้ไปล้างหน้ามา สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ว้าวเช็ดมาว่ะเทนสปีกแมนต่อย อืมคนผมอาจจะเงียบหน่อยนะอุ้ยโดนไปเลย เฮ้ยไททันสปีกแมนโอ้ยโคตรดัง เดี๋ยวนะ แล้วแบบนี้ไททันดิวแมนเขาจะไม่เจ็บหัว อุ้ย โอเค สภาพนี้ไม่น่าจะเป็นอะไร <laughs> คอมโบโคตรแจ่มเลยทุกคนนู่นผุดขึ้นมาแล้วลูกพี่ใหญ่เราอืมอียางับโอ้โหอุ้ยอืมโอ้โหมาว่ะอืมอู้หูอู้ผมจะติดเหลืองติดแดงไหมเนะครับโหคลิปนี้โอกาสติดเหลืองติดแดงสูงสูง คลิปที่แล้วก็เพิ่งติดลิขสิทธิ์เพลงไปเนี่ย มาเลยเรียบร้อยมึงเกม ไม่มีมือเอาไว้อุดหู เอ้ยทุกคน นี่มันเหมือนฉากตอนคอง อ๋อ มันคล้ายๆกับเอาฉากคองแหกปากของสเกลคอลเลอร์กับฉากก็อดซิลล่าแหกปากมุตโตะยิง beam ใส่อะมันเหมือนตอนก็อดซิลล่าง้างปากของมุตโตเว้ยเลยทุกคน เฮ้ยคำรามโคตรจ้าบแต่ไม่ได้คำรามตลอดเลยเหรอ <laughs> ไททันสปีกแมนลูบหัว <laughs> สงสัยเอาคืนตอนนั้นมั้งที่ไททันดิวแมนอัปเกรดมาใหม่ๆแล้วลูบหัวไททันอุ้ย เฮ้ย อะไรอะทุกคน ใครจับขาไททันสปีกเกอร์แมนเรา เฮ้ย ผู้ใด โอ้ มันอย่างกับบอสใน Resident Evil เลยทุกคนเชื่อเลยนะ ไอ้บอสตัวนี้จำชื่อไม่ได้ เอา เอาไง ทำไมส่วนลำตัวมันเหมือนพี่ใหญ่จังเลย พี่ไททันดิวแมนพยายามดึง ดึงไม่ออก พ่นลำแสง ก็อดซิลล่า beam ครับ เนี่ยมันเหมือนพี่ใหญ่เด้เลยทุกคน เหมือนทุกส่วน เหมือนพี่ใหญ่ร่างแรกอะไอ้ร่างร่างสองร่างสามอะ อุ้ย โอ้โห ไททันดิวแมนตัวโคตรหนักเลยนะทุกคน มาไททันสปีกแมน เรียกร้องความใจลิ้น บินหนีเลย เมื่อกี้พูดบันลิ้นหนี แบเรียมันก็แข็งเกิน อุ้ย ไม่นะทุกคน ไอ้เหี้ยก้อนเนื้อ ยิว ไอ้เดนสปีกแมนกู โอ้ย shit ไม่ โอ้ยสยอง มันเดินมาแล้วว่ะ ไม่ใช่สปีกเกอร์แมนผม โอ้โหขึ้นเสียงทำอะไรมันไม่ได้เลยเหรอ แล้วทำไมไม่บินหนีล่ะครับพี่ โหพี่ไททันดิวแมนเครื่องเครื่องสั่นแงงแงงแงเลย เหมือนเครื่องพี่แกจะสั่นแงงแงงแงทำงานหนักเกินไปนะ ตอนนี้เครื่องยนต์พี่แกทำงานหนักเกินไปเอะ ยกชิปดิวแมนออกมาทำไมอ่ะ หรือว่า
You can't help it. Your body is not in its prime anymore.
เสียหายเกินเหรอ
Steve, it is now or never.
เสียหายเกินจะต้องใช้ร่างแล้วเหรอ
Must transform.
ร่างที่เขาบอกอ่ะ อาจจะใช่นะทุกคน เพราะตอนนี้ท่านดิวแมนตัวสั่นไงแล้วเหมือนขาจะพังไปแล้วด้วยนะ เฮ้ย ทุกคนฉากนี้ห้ามกระพริบตาเอา ห้ามกระพริบตาทุกคน ห้ามกระพริบตาเด็ดขาด โอ้เลยชัด มีปีกเหรอ เฮ้ย เฮ้ย ตัวเชี่ยอะไรน่ะ What the Holy shit อะไรทุกคน พละกำลัง โอ้โห ปลิวมาที่หน้าไททันทีวีแมน ไททันทีวีแมนกับเออ เฮ้ย เฮ้ย มึงยังเป็นสิ่งมีชีวิตอยู่ใช่เออไม่ดิ มึงยังเป็นไททันดิวแมนอยู่ใช่ไหม ทุกคน มันเหมือนเอาก็อดซิลล่าผสมกับกิงกิโดล่าเลย ไม่สิ นี่มันมังกร คุณ มังกรนะ มันคือมังกรนะ ไททันดิวแมนมันพ่นไฟได้เหมือนมังกรอยู่แล้วนะ โอเคครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอเคนะทุกคนเราจะมาดูฉากไททันดิวแมนเปิด ulti กันใหม่อีกรอบหนึ่งนะหรือเรียกง่ายๆร่างที่แท้จริงนะ แหม่ยังกับไตไททัน คือแทบไม่เหลือเค้าโครงเดิมเลยเว้ย โดยเฉพาะส่วนที่เป็น ดิน โดยเฉพาะส่วนที่เป็นดิวแมนดูดิ เพนซิลวูแมนหันมามอง แค่คาเมล่าแมนหันมามอง ทุกคนอึ้ง อุ้ย ดูอย่างที่นี่ก็อลังการ เหมือนฉากเปิดตัวบอสอะ <laughs> เวลาทุกคนเล่นเกมอะไรพวกเนี้ยจะเห็นเว้ยเวลาบอสมันเปิดตัวหรือเปิด ulti อะ อืม คือแบบ มันมีเกล็ดเหมือนมังกรเลยเว้ย แทบจะไม่มีส่วนไหนเป็นหุ่นยนต์แล้วอะเหมือนเป็นสิ่งมีชีวิตไปเลยอะดูดิขนาดไททันวีแมนเอ๋อเลย ตอนนี้ไททันดิวแมนเนี่ย ตอนนี้เหมือนกลายเป็นสิ่งมีชีวิตสัตว์ประเภทสัตว์เลื้อยคลานไปแล้วนะ ดูดิ ไม่เหมือนไม่เหมือนหุ่นยนต์แล้วนะ เหมือนแบบสิ่งมีชีวิตประเภทมังกรอะ หรือสัตว์เลื้อยคลานอะไรประมาณนี้ดูดิ มีแง่งที่คอด้วย มีกล้ามนงกล้ามเนื้ออื้อหือ สุดจริงครับทุกคน ขอจบคลิปเพียงเท่านี้บายบุย